อ๋อ
พิมพ์แล้วก็ตรวจกันแก้กัน ไม่มีสั่ง ก็มีเบอร์ผมแล้วท่านขอเบอร์ไว้ขอ
วันนี้ให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจไปบ้างครับ
ก็วิธีการธรรมดา มีถามชื่ออะไรอะไรเงี้ย บ้านอยู่ไหนโทรศัพท์เบอร์อะไรรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผมเอง แล้วเข้ามาบริหารเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่มีอะไรอะไรอย่างไม่มี
มีมีการตรวจสอบถึงทรัพย์สินอะไรเบื้องต้นเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เนี่ยมันเรามีฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้ว ฝ่ายตรวจสอบก็ตรวจมาก็ไม่พบก็เลยไม่ระแคะระคาย ก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะ
ที่ที่ไม่พบหมายความว่าเราตั้งข้อสังเกตอย่างไรฮะระหว่างช่วงรอยต่อคน
คือไม่ไม่ระแคะระคายก็ แล้วก็รายงานการตรวจสอบก็ปกติ
เห็นว่าที่ที่ผ่านมาเคยเคยพูดคุยกับผอ.ส่วน
ไม่เคย ไม่เคยเห็น
ไม่เคยมีแบบนี้
อืม ไม่เคย